สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ สวัสดีตอนค่ำๆคือเก่านะคุณผู้ชม เจอกันกับแม่หมูกับเจลอตเตอรี่ อยู่ครัวคือเก่ามื้อนี้เจเพิ่นได้หยังกินน้อมื้อนี้สวัสดีค่ะ เจลอตเตอรี่
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้เอาเฮ็ดอีหยังนี่เจ
อันบ่าวเฒ่าเพิ่นซื้อแหนมเนืองเพิ่นไปอุดร แหนมเนืองเจ้ก็เลยสิอันอิหยังก็แช่
โอ้แซ่แป้ง อันแผ่นแป้ง
แช่อันแผ่นแป้ง แต่ว่าแต่ว่า
ต้องต้องแกะก่อนมันจังบ่ติดกัน
เจ้น่ะลืมซื้อข้าวปุ้น
โอ้เข้าเจ้าบ่ได้ใส่ข้าวปุ้นเจ อันนี้
บ่เจ้มัก
มันเป็นแหนมเนืองอัน อันนี้นะคะ เอาค่ะผู้ชมมื้อนี้นะคะ มาเบิ่งนำกันบ่าวเฒ่าเพิ่นจะจับลอตเตอรี่นะคะ เพิ่นจะใส่กำไลเหล็กน้ำพีดิเจ
เจ้ก็ใส่คือกันเห็นบ่
<laughs> จ้าเพิ่นจะใส่ดึง ดึงเอาอันลอตเตอรี่งวดที่แล้วนั่นเพิ่นได้หาหนึ่งตรงๆนะคะผู้ชมมื้อนี้เพิ่นจะมาดึงเอามาเบิ่งนำกัน เพิ่นจะเอาตัวใดนะคะผู้ชม งวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เอาท่านผู้ชมคุณ
เสียดายบ่เราบ่ได้ซื้อข้าวปุ้นมาเนาะแม่หมูเนาะ
แม่นค่ะ มื้อนี้นะคะแม่หมูก็จะแจ้งข่าวเนาะค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี นะคะ ที่สั่งกำไลเหล็กน้ำพีน้ำแม่หมูนะคะท่านผู้ชมพรุ่งนี้แม่หมูจะเดินทางไปเอากับปู่เจ็ดสองนะคะ จะเอามาส่งให้ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ที่ได้สั่งกับแม่หมูมานะคะก็สาธุบุญนะคะ ที่ได้สั่งมาเนาะเจ
ค่ะค่ะสาธุบุญ
ได้ทำบุญกับปู่ค่ะ แล้วก็ผู้ที่เพิ่นฝากมาทำบุญถวายน้ำแม่หมูก็จะเอาไปให้มืออื่นคือกันนะคะผู้ชม เอาไปให้วันพุธนะคะ จะไปรับกำไลน้ำนะคะผู้ชม
แม่น นี่แม่หมูว่าอยู่
ค่ะพุ่นนะเอา
โอ้เจ๊ก็บ่คล่องเด้เฮ็ดกับข้าวแบบนี้
เมืองเจ เจ็บย่านนี่เด้อเดี๋ยวมันเสียเนี่ยเด้อเจ
บ่เจ๊
เดี๋ยวมันจะติดกัน
เว้าพื้นเจ๊เจ๊ติดเที่ยเดียวแล้วจั่งค่อยลอกออก มันก็ออกง่ายเดะล่ะแม่หมู
จ้ะ เอาได้ยินเสียงบ่าวเฒ่ามาเหรอ
เอ้าคือได้ยินเสียงไผเว้าหยังกัน
บ่าวเฒ่าบ่าวเฒ่าเพิ่นบอกกับแฟนแม่หมูอยู่พุ่นพุ่นน่ะ
ตะวิน
อ่าพุ่นอันนี้ไปแหนมเนืองเพิ่นไปเวฟอยู่
ไปเว็บเดี๋ยวเจ๊ไปเอาออก
จ้ะ
อันนี้เจ๊กะทิอันนั้น แต่ว่าเจ๊ว่าเส้นหน่อย
บ้านจังไดเออมันอย่างหน่อยอยู่นะห่อน่ะ
เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปซื้อข้าวปุ้นพุ่นละเดี๋ยวอัดคลิปแล้วเราไปซื้อข้าวปุ้นอีก
แป้งห่อน่ะ บ่ต้องอันนั้นก็ได้ดอกเจ้ห่อแตะกับผักก็แซ่บคือกัน
เจ๊มากไหม
ค่ะ อันนี้เป็นผัก
เดี๋ยวเจ๊ไปเอาเว็บเขามาก่อนเด้อ
จ้ะเอาท่านผู้ชม
แม่หมู
อ่าค่ะพุ่นเสียงเว้ากันจ้อยๆอยู่พุ่น
เดี๋ยวเจ๊ไปเอาอันอยู่เว็บก่อน
พุ่นนะค่ะผู้ชม เสียงบ่าวเฒ่ามาเพิ่นว่าอ๋อชมพู่นะคะ บอกเพิ่นหยิบลอตเตอรี่ตัวนี้ไว้งวดที่ผ่านมาเพิ่นถูกสามตัวเนาะค่ะผู้ชม
เมียน
โอ้ถ้าเบิ่งนำกันงวดนี้จะเป็นจังได
เอาเจ๊หาตะไก่ซะนี่แม่หมู
เอาไปเฮ็ดหยังเจ๊
เจ๊เจ๊เขาเดียวได้บ่
ได้ค่ะ
ตั้งวีที
แหนมเนืองแหนมเนืองเจ้าดังอุดรท่านผู้ชมเมื่อวานบ่าวเฒ่าอ่าไปรับ ไปรับพี่ชายที่สนามบินอุดร
ค่ะ
ลอตเตอรี่ของเจเพิ่งมา
ค่ะ
ลูกสาวมาส่งจากเมืองเลยเอาเจยกด้วยเจ
ค่ะ
เอาท่านผู้ชมพูนนะ <laughs> เออ นี่ครับ เอามาบาทนี่เมื่อนั้นไอจากนครพนมนะครับเพิ่นย้ำให้บ่าวเฒ่าหยิบลอตเตอรี่ตัวไหนก็เจ๊
ศูนย์กะศูนย์ห้ากับสามเก้า
ศูนย์ห้ากับสามเก้า
แต่บ่าวเฒ่าสั่งเจ๊แต่ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
กับอหย่างวะเก้าเจ็ด
แมน <laughs> นึกว่าเจแล้วลืมท่านผู้ชม เออ
ต้องสั่งเป็นพิเศษเดี๋ยวเจอโอ๊ยเจ๊อีก
อ่า <laughs> เอาท่านผู้ชมนะครับ ศูนย์ห้านะครับนี่ครับ จากนครพนมท่านผู้ชม เดี๋ยวจังรอเบิงที่เด็ดอชมพู่นะครับ สั่งบ่าวเถามาว่าให้หยิบลอตเตอรี่ตัวนี้ไว้เลยนะครับ เพราะว่างวดที่แล้วของอชมพู่ก็ถือว่าแม่นนะครับ แต่ว่างวดนี้เพิ่นย้ำบ่าวเถามาว่าให้หยิบไว้เลยนะครับ งวดนี้ เอฟ ซี จากอิสราเอล
เก่งใจเพิ่นแม่เนี่ยเบ้าเท่า
เอา งวดที่แล้วเพิ่นย้ำมาเพิ่นเอาติดศูนย์มาที่เจ
เพิ่นได้บ่
ศูนย์เก้ามันมันมัน
แต่มันเป็นบน
มันมาล่าง
เออเออมันเออมันใช่ใช่
เออ เออก็เลยบ่ได้ท่านผู้ชมเออ้
ค่ะ โอ ย
งวดที่แล้วเพิ่นย้ำติดศูนย์เพิ่นเอาทุกทุกศูนย์งวดที่แล้วน่ะติดศูนย์เพิ่นเด่นติดศูนย์กับมาศูนย์เก้าของเพิ่นอยู่แต่ว่าศูนย์เก้ามาล่างเออเพิ่นก็เลยบ่ได้
ค่ะ เนี่ย ค่ะ บ่ได้ลอตเตอรี่
ศูนย์ศูนย์เก้าไปบนเลยบ่ได้
อ่าศูนย์เก้าไปบนเลยเลย
ใช่
ค่ะ
บ่ได้
อ่าค่ะ
อ่าเอานะครับบ่าวเฒ่าเจ้าศูนย์ห้านะครับแต่ว่าสามเก้าลื่นเพิ่นบ่เอาอันนี้จากนครพนมให้ตั้งแต่ต่องวดเด้อท่านผู้ชมเด้อเดี๋ยวเจ้
ฮะ
นี่บ่าวเฒ่าใส่กำไลกำไลเหล็กน้ำพีจากอุตรดิตถ์จะยิบงวดที่แล้ว
ค่ะเอาลองดูลองดูจิ้มเดี๋ยวเจ๊จะเป็นดึงคือกันเอาเดี๋ยวเปลี่ยนขางก่อนเพราะว่าเจ๊ถนัดนี่
งวดที่แล้วได้หาใบ บ่าวเฒ่าเอาหะสั่งเจไว้นี่หาศูนย์ศูนย์หาเนี่ยห้าศูนย์นี่ท่านผู้ชมดึงมาหมดเลยเนี่ยเอาเอา
งามงามเอาเท่าละลักร้อยไหมเจ๊ละมากน้ำนี่
นี่ ศูนย์โอ้มีเก่าหาศูนย์เลยประจำเบ้าทอมตัวนี้เอาหาศูนย์ท่านผู้ชมห้าศูนย์ศูนย์ห้าเอาใส่หยิบงวดนี่สาธุนะปูเด้อ
ค่ะ นี่ค่ะ <laughs> เจ๊ก็เอาข้างนี่จับไป
ให้ได้ ให้ได้โชคได้หมานขึ้นงวดที่แล้ว
ค่ะ
นี่ห้าศูนย์ศูนย์เอ้าเพิ่นขึ้นเน็บไว้ให้ดีเถอะเพิ่นจะเอาเบ้าเถาสั่งไว้ห้าศูนย์ศูนย์ห้าละกะ
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
นี่ค่ะเบ้าเท่า
นี่ เก้าเจ็ดเอาเพิ่นเน็บไว้ให้เลยตัวนี้
เน็บไปเลย
อ่าเมื่อนี้ได้ออกไปขายไปให้ลูกค้าไป
ก็ออกไปอยู่ค่ะ ตอนเท่าถามเบ้าเท่าก้อนก็คัดไว้ให้ค่ะ
เอาโอ้ เก้าเจ็ด
เจ็ดเก้าอยู่ใส่ละเนาะ
อ่า เก้าเจ็ด
นี่นี่ค่ะเบ้าเท่า
เจ็ดเก้า
ซุมือว่าให้เจ้ดึงให้เด้อเด็กน้ำ
อืม
อ่านี่
พี่นี่มิตรดึงเองเลยแม่
ให้เด็กน้ำพี่ดึง
ปู
หมู
เองเลยจ้ะ
ว่าใส่ละยิบเด้อเบาเถาเด้อเพิ่นว่าใส่ละยิบ
เท้าเท้ามาหยิบลอตเตอรี่แน่เลยเท้า
อ่า
เออเออ
อ่าเอ้ยมาหน้ามามาหยิบไอ้แม่หมูคนนี้อ่ามาดูหน้า
นั่นมีอยู่นี่แหละลูก
บอ
อัน
หกศูนย์นะแม่ก็มี
สั่งสั่งสั่งเจลอตเตอรี่แล้ว
เอา เอามาหน้ามา
ตัวใด
อ่า
เอาดึงให้แน่นี่
ดึงให้ดึงให้ดู
นี่
เก้าสองนี่ดึงออกมาแล้วเท้า
ลูก เก้าสอง
แม่
นั่น
ดึงเบิดเลยลูกเคย
หมูอ่ะ
อืม
โอ้มันสิบ่ออกแต่เก้าสองอยู่นี่บ่นี่
อ่า
เอ
ไว้
อ
เอา
ดึงเบิดหันหาใบลูก ดึงให้แม่หมูเนี่ยพระ
อืม
อืม
เจ้าดึงแห้ง
ดึงออกมา
อืม อันไหนสามีเพิ่นดึงแม่หมูท่านผู้ชม
ออก
จ้ะ
แม่หมูเก้าสอง
เก้าสองนี่บ่
กลับไปได้อีก
จ้ะ
สองเก้าน้ำ
อ่าว่างว่างแล้วนะอืมว่างข้างกัน
สองเก้า
เอาอันนี้ของแม่หมู
เป็นสองเก้า
ค่ะ
เอ้าแม่ก็บ่เห็นนี่
อืม
อันเด้สองเก้า
ลูกนี่
สองเก้า
คนให้สามี
เพิ่นอยากให้สามีเพิ่นดึง
อ่า อ่าเพิ่นได้โชคนำกันท่าน
เออ
โอ้
เออพอแล้ว
ผู้ชม
บ่ได้บ่ได้กลับไต้หวันนะ
เถอะ
อันอืมแล้ววัน
เฮา
<laughs> อยู่ยาวเลยบ่
นี้ลูกเคยอยากได้ส่วนตัวดิแม่หมูเอาแม่ลูก
อ่า ถูกแล้ว เอาไหมหน้ามักตัว
เอาตัวเก่าผม
พี่พี่พี่
ไหนเจ้า
ผมนำหกศูนย์เลย
เอามีห้าใบเอาเบิดรถลูก
อ๋อ
อืม
กลับน้ำบ่
เอารถหน้าอืม
เอารถทางเฮามีดวงน้ำกัน
อันนี้สามีแม่หมูท่านผู้ชมเพิ่นมักตัวเก่า
เออ
งวดที่แล้วเพิ่นบอกบ่าวเฒ่าอยู่เด้เจ้เพิ่นว่าผมน่ะมักมักถึงไอ้เก้าศูนย์กับมัก
แม่น
โอ้ขาดแล้ว
เออเอาไปแล้วลูกว่าเป็นหยังเอาไปเลย
อ่า เก้าศูนย์กับมักเพิ่นว่าย่านหลายใบว่าซั่น
นี่ตัวกลับลูกเอาอยู่บ่ศูนย์หกนี่
ศูนย์หกมีจังไว้
มีหาคือกันอย่างละหาค่ะลูก
เอามาสามแล้วมันมันจะหนักเพิ่น
อืมเอาเอาจากใบ
นี่
เออเอามักลักร้อยเอาเบิดเราไปหยังหาใบตัวลูก
อันนี้ของแม่ของไอ้สามีแม่หมูศูนย์หก
นี่ละ เอา
เอาเป็นคู่ก็ได้ว่าเอาปลีกก็ได้เนาะ
หกศูนย์ อืม อืม
ดึงเบิด
อืม
เอา
อืมเอา
เอา
ป้าสาธุบุญให้ลูกเคยคอยถือ
อ่าอันนี้ของสามีแม่หมูศูนย์หกหกศูนย์ของแม่
สามี
ให้มันออกรถเถ่า
หมูสองเก้าเก้าสอง
รางวัลที่หนึ่งรถมันจังบ่ได้ไปไต้หวัน
จังจังบ่ได้ไปเออ
เอา
มันจะบ่ได้กลับเด้อติ
อันนี้เจ้ที่
อ่าจังบ่ได้ไปเฮ็ดงานอยู่ <laughs> เอาอ่าเอาเจ๊
<laughs> บ่ต้องไปเอาดอกมันใหญ่มันเหลียไปสองของเจ้นี่อันเดียวนี่
เออเอา
เอาท่านผู้ชมบาทนี้
แม่ค่ะสวดสวด
อืม
อันนี้ท่านผู้ชมจากนครพนมย้ำให้น้ำเด้อท่านผู้ชมเด้อเพิ่นให้มาหลักศูนย์กับหลักสาม
ค่ะ ค่ะ
ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เก้าสามสามศูนย์สามหกสามเก้าเพิ่นย้ำย้ำศูนย์ห้างวดที่แล้วเขาตัวเน้นของเพิ่นคือเก้าศูนย์มาศูนย์เก้า
เขา เก้าศูนย์ค่ะ
และจากอชมพู่ท่านผู้ชมเพิ่นเน้นเบาเถามาตัวนี้เจเอาล่างชุดล่างเบาเถาเจ้า สี่ หนึ่งกับ สี่ สองเพิ่นย้ำมาบอกเบาเถาว่าหยิบลอตเตอรี่ไว้เลยติด สี่ เพิ่นว่ามักติด สี่ ก็คือ สี่ หนึ่งกับ สี่ สอง
บ่กลับตัว
ไม่กลับบอกกลับตัวเอาเดี๋ยวท่านผู้ชมเบาเถาจะหยิบก่อนนะครับ สี่ หนึ่ง
โจ้เขาบ่มาว่ามื้อนี้
สี่ หนึ่งอยู่ท่านผู้ชมนี่
สี่หนึ่งสี่สอง
สี่ หนึ่งมีอยู่ห้าใบ
ค่ะอย่างละห้าค่ะ
เอา สาธุเด้อปูเด้ออ่านี่แหละเพิ่นว่าดูดซับเหล็กน้ำพี่ท่านผู้ชม <laughs> ใส่เย็บงวดที่แล้วกับหมานกับเฮงอยู่
เออ
อ่าสี่หนึ่งอ่านะครับแล้วก็สี่สองอยู่ข้างกันนี่
ค่ะ
เอาท่านผู้ชมสี่หนึ่งกับสี่สองอ่า
สวยด้วย
แต่ว่าท่านผู้ชมหนึ่งหกหกหนึ่งนี่เบ้าเท่าก็ได้ไว้หลายใบแล้วนะครับหนึ่งหกหกหนึ่งเบ้าเท่าได้ไว้หลายใบแล้วเดี๋ยวเอามาให้ เอฟ ซี เบิ่งก่อนท่านผู้ชมท่านผู้ชมอชมพู่เน้นย้ำนะครับย้ำเบ้าเท่าว่าสี่หนึ่งสี่สองเด้อนะครับหนึ่งหกเนี่ยท่านผู้ชมเบ้าเท่าก็ได้ไว้หลายใบแล้วแผงเจ
หมด
หมดนะครับแผงเจหมดที่จริงสั่งเจไว้เจว่ามีคนสั่งแล้วนะครับกับว่าเป็นนังนี่ครับบ้าวเท่ากับไปได้จากแผงข้างนอกมานะครับอ่าจักใบล่ะ
ค่ะ ค่ะ จักใบพอสิบป่ะ
หกหนึ่งสองสี่ หก สองสี่หก
พอดีสิบ
แปดใบ
เอ๊ะ
นะครับหกหนึ่งนี่ได้แปดใบนะครับหนึ่งหกนี่ได้ สี่ใบท่านผู้ชม
ค่ะ
อ่ะเอาอันนี้เป็นตัวที่มักท่านผู้ชมเพราะว่า ปีที่แล้วนะครับล่างออกหกหนึ่งท่านผู้ชมโมแน่ปีนี้นะครับ
บ่แน่เด้บ่
อ่าเอา บ่าวเฒ่าเหมาลอตเตอรี่ของเจนี่ก็คือ
ค่ะ
สามสิบใบ
ค่ะ
นะครับสามสิบใบห้าศูนย์ศูนย์ห้า เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าแล้วก็สี่หนึ่งกับสี่สองเพราะว่าอชมพู่เน้นมาสี่หนึ่งสี่สองแต่ว่าในชุดของอชมพู่หนึ่งหกหกหนึ่งก็มีได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับผู้ใดมักชุดบนของอชมพู่เจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้า หกศูนย์ หกเก้า ห้าเก้าอันนี้เป็นชุดเต็มนะครับโค้งสุดท้ายรอก่อนนะครับนี่ของแฟนแม่หมูเพิ่นก็ตำตามตัวเก่า
ค่ะ
ใช่ละหกศูนย์อันนี้
เด้นี่
<laughs> อันนี้ของแม่หมูสองเก้าเก้าสอง
ค่ะ
ของแฟนแม่หมูหกศูนย์ศูนย์หกอ่าท่านผู้ชม ของเพิ่นยี่สิบใบ นะครับแม่หมูสิบใบ อ่า นับจากนครพนมท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้นะครับเปิ้นเน้นไม่เบาเท่าศูนย์ห้านี่ เด่นที่ศูนย์ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เก้าโอ้ ศูนย์หกก็ตรงกับของแฟนแม่หมูด้วยนี่ของสามีแม่หมูนี่ท่านผู้ชม
แม่นแม่นแม่น
อืมค่ะ
อ่าเพิ่นตามตัวเก่าเพิ่นว่างวดที่แล้วเสียดายคุยกับเพิ่นอยู่เพิ่นว่าเพิ่นมักคือเก้าหนึ่งเก้าศูนย์ก็มัก
เก้าศูนย์
ไม่แน่ลูกมันอาจจะกลับหัว
เพิ่นว่ามันหลายโต <laughs> ค่ะ
อ่าเพิ่นว่ามันเพิ่นว่าบ่ต้องเอาแล้วมันหลายตัวเพิ่นว่าอ่า
<laughs>
<laughs> จ้า
เพิ่นเล่นเน้นหกศูนย์
ค่ะ
กับหนึ่งเก้าเสียดาย
ก็ได้
เลขทูบกับหนึ่งหาหาหนึ่งมือไปไหว้ศาลปูตา
แม่นค่ะเห็นชัดพร้อมเห็นแค่สองตัวเนาะ
อืม
ที่แรกทักกันว่า
ตัวที่สามฮอดก็บ่ค่อยเห็น
อ่า
อืม
เอานี่ละท่านผู้ชมบ่าวเฒ่า
ค่ะ
ห้าศูนย์ศูนย์ห้า เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า สี่หนึ่งสี่สองอันนี้แผงลอตเตอรี่อาเจ
ค่ะ
สามสิบใบ
ค่ะ
นะของแม่หมูแม่หมูเก้าสองสองเก้าสิบใบแฟนแม่หมู หกศูนย์ศูนย์หกกะไปกับกับสิบใบ
ค่ะ
นะครับอันนี้หกหนึ่งหนึ่งหกบ่าวเฒ่าออกจากแผงข้างนอก ท่านผู้ชมอ่าอุดหนุนแผงข้างนอกน้ำ
จ้ะ
ให้โชคให้มานะเจนะ
ให้โชคให้มาเด้อค่ะ
อืม ไฟกระซองอ่า
ค่ะ
จากอิสราเอลปะเนี่ยเพราะว่าช่วงนี้งานเพิ่นหลายเจ
ค่ะก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆที่เลี้ยงตูดเพิ่นก็จะมาถือกระดาษ
อืม งวดบ่งวดงวดที่แล้ว
เพิ่นก็ อุดหนุนดีดีเจขอบคุณหลายๆ
งวดที่แล้วเพิ่นพัน
เออ
ศูนย์เก้ามันบน
แม่น
ศูนย์เก้ามันพันออกล่างเนาะ
ค่ะ
อ่า เอานะครับให้โชคให้มันท่านผู้ชม นะครับกำไรนะครับท่านผู้ชมกำไรเหล็กน้ำพีมืออื่นจะเดินทางไปหาปูเจ็ดสองนะท่านผู้ชมเด้อ นะเพราะว่า
มื้อนี้ก็ขายดีได้อล่ะมื้อนี้สองเบิ้ลพุ่นเด้
กำไร กำไรหมดนะครับเออ
ค่ะ
ถ้าผู้ใดสนใจอ่ะ
กะ
สอยประคำนะครับจะมีสอยประคำมาอยู่แขวนแขวนหน้ารถเจสอยประคำ
ฮะ บ่
สอยสร้อยประคำเด็กเหล็กน้ำพี
อ๋อ
เอาเดี๋ยวจังรอเบิงท่านผู้ชมเบาเถาไปหาปู นะครับอืม จังถาฟังอีกรอบนึง นะครับ ในหมูเพิ่นก็จะส่งขอให้ได้วันพุธพฤหัสนี่แหละ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับผม
โทรไปหาปู่แล้ว ปู่ว่าอาจจะมาพรุ่งนี้
อ่ะ
อืม
เอานะครับ
ค่ะ วันพุธก็จะไปเอาเลยนะคะ
ให้โชคให้มัน
ค่ะให้โชคให้มาเด้อค่ะ
นะครับผม ขอบคุณอชมพู่ขอบคุณจากนครพนมนี่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แหละครับหยิบลอตเตอรี่กันตามนี่บ่าวเทาเอาแผงเจกันทั้งหมด สามสิบ ใบ
จ้า
แล้วก็เอาแผงข้างนอกอีกอ่าสิบสองใบ
สิบสอง
ของแม่หมูกับแฟนเพิ่นร่วมกันกับเศร้าใบ
ค่ะ
นะรวมนั่นนี่ก็ของแผงเจกับหก
ห้าสิบหกสิบใบ
ห้าสิบใบเอานะครับมากินข้าวน้ำกัน
มากินข้าวนำกันเด้อมื้อนี้
แหนมเนือง
แหนมเมือง
แหนมเมือง เอาพอกันคลิปหน้าท่านผู้ชม
จ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ให้โชคให้มาน้ำกันเนาะค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ